เห็นด้านหลังก็ฟิน เบลล่าราณีเที่ยวญี่ปุ่นสุดแฮปปี้แฟนๆแห่กรี๊ดรูปสุดท้ายเห็นข้างหลังก็รู้แล้วว่าเป็นวิวชวิณ แถมคนชี้เป้าพ่อฝ่ายชายถ่ายพลุเหมือนกันหรือเป็นทริปสองครอบครัว เป็นคู่รักคนดังที่มีแฟนๆจับตาตามกรี๊ดตามเชียร์กันไม่น้อยสำหรับคู่ของนางเอกสาวเบลล่าราณีกับแฟนหนุ่มไฮโซวิวชวิณ เจียรวนนท์ที่หลายคนรอคอยอยากเห็นภาพคู่ของทั้งคู่แบบชัดๆเต็ม ฮ่าฮ่า โดยล่าสุด เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบลล่าราณีก็ทำเอาแฟนๆกรี๊ดกันกระจายเมื่อเจ้าตัวได้เผยภาพจากทริปเที่ยวญี่ปุ่น ซึ่งเดินทางไปพร้อมกับคุณแม่ปราณีมีลงรูปและคลิปดูพลุกับบรรยากาศสวยๆ พร้อมข้อความว่า Beautiful Day กับอีโมจิรูปหัวใจสดใสสุด ฮ่าฮ่า ก่อนจะเจอกับรูปสุดท้ายที่หลายคนต่างโฟกัส กับภาพด้านหลังของเบลล่ากับหนุ่มคนข้างๆ ที่ดูแล้วรู้เลยว่าคือหวานใจหนุ่มวิวชวิณนั่นเองทำเอาแฟนๆหัวใจชุ่มฉ่ำกับโมเมนต์น่ารักๆของทั้งคู่ไปตามๆกัน นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตชี้เป้าว่าทริปนี้อาจจะเป็นทริปเที่ยวของสองครอบครัวเลยหรือเปล่า เพราะเมื่อตามไปส่องในไอจีของคุณพ่อฝ่ายชายก็เพิ่งลงคลิปพลุสวยๆที่ญี่ปุ่นคล้ายกับเบลล่าด้วย ส่วนจะใช่อย่างที่หลายคนคิดหรือไม่นั้น คงต้องรอฟังจากปากเจ้าตัวกันต่อไปค่ะ